สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับสำหรับตัวคลิป spoil ของ EA FC Mobile นะครับ ก็เป็นของ Official เลยนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เขา spoil ว่า 113 ไอคอนที่จะมาเป็นทีมชาติอังกฤษนะครับ แล้วก็ตำแหน่งแบ็กซ้าย แล้วก็จะมีกองกลางตัวรับทีมชาติบราซิลฮีโร่ แล้วก็จะมีกองหน้า 113 สวีเดนนะครับ ก็ประมาณนี้คือไอเรื่องของโรนัลโดเนี่ยกับกูลิตเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องแบบอย่าไปคาดหวังนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าคือในของเซิร์ฟนอกเนี่ยเราก็ไม่เห็นโรนัลโด R9 เลยนะเพื่อนๆอันนี้เอาจริง ๆ นะครับ แต่ว่าคือสำหรับผมมันก็ยังแบบแอบหวังได้นิดนึง ผมขอยกตัวอย่างที่ผมจะยกมาตลอดก็คือRagnarok After Daybreak นะครับ ที่จะมีตัวของซีเนดีนซีดานเข้ามาทั้งที่ตอน spoil เนี่ยไม่มีซีดานเลยสักตัวเดียวนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์แบบนั้นนิดหน่อย โอกาสอาจจะมีนิดนึง แต่ว่าเราอย่าไปคาดหวังนะครับเพื่อนๆ รู้ว่าหลายคนอยากได้เก็บแต้มรอแต่ว่า ไม่มากิจนี้เดี๋ยวกิจหน้ากิจนู้นก็มานะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะแต่ว่าอย่าคาดหวังอะที่ผมอยากจะบอกนะ ก็สำหรับตัว LW แบ็กซ้ายอังกฤษเนี่ย ยังไงผมว่ายังไงก็ต้องแอชลีย์โคละหนึ่งส่วน CDM ฮีโร่บราซิลเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจิลเบโตซิลวานะครับ เพราะว่าไอตัวคลิปที่ผมลงไปเมื่อเช้าเนี่ย spoil กิจโคปาลิเบอร์ตาโดเลที่มีคาดการณ์เนี่ยผมก็คิดเหมือนกับที่เขาคาดการณ์นะ ผมว่าอ๋อลามิเลสเนี่ยที่เป็น CDM บราซิลแล้วก็ฮีโร่เหมือนกันเนี่ยลามิเลสน่าจะไปอยู่ในโคปาลิเบอร์ตาโดเลสมากกว่านะครับ เพราะว่าโคปาลิเบอร์ตาโดเลสก็จะเข้าพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นลามิเลสที่ไปอยู่ในนั้น แล้วก็เป็นจิลเบโตซิลวาที่เป็นตัวของอยู่ในคลิปของ spoil เนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้วก็คนสุดท้ายเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้ว 113 สวีเดน ไม่มีทางเป็นเยเคเลสได้แน่นอนเพราะเยเคเลสมาไปแล้วนะครับ ก็อเล็กซานเดอร์อีซักเพราะว่าเซิร์ฟนอกก็มีอีซักเหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้แอชลีย์โคจิลเบโตซิลวาแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซักครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันพรุ่งนี้ว่าจะมีไส้ในอะไรหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้สวัสดีครับ